สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อ วันนี้มะมีก็พามาทำบุญที่วัดโพธิ์ศพนะคะ วันหยุดของเราก็ไม่มีอะไรมากมาย เช้ามาก็อาบน้ำแต่งตัว นะ มาทำบุญกันที่วัด หลังจากที่มะมีไปกิน ก๋วยเตี๋ยวนะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเราก็ ทำบุญ ทำบุญแล้วก็มาให้อาหารปลากัน อาหารปลานะคะ ปลาสวายเยอะมากๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> มาอยู่ตรงนี้ทีไรมะมีจะชอบมากๆเลย เพราะว่าน่ามีความสุขมากๆเลย นะ ให้อาหารปลา ชอบแกล้งปลาด้วยค่ะ แต่เขาก็แกล้งเรานะคะ ตีน้ำใส่ <laughs> กระโดดโหยงเลยค่ะ ลมเย็นๆพัดเอื่อยๆ ชอบมากเลยค่ะ วันนี้คุณผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายถ่าย ถ่ายวิดีโอให้นะ อืม ชอบจริงๆเลย ปลาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดูสิคะ ตัวใหญ่มากๆ นี่ถ้าเราตกลงไปนี่สงสัยไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือแล้วก็ไม่รอด <laughs> นานนั่นนั่นแย่งขนมปลากินละ <laughs> ไม่ได้หิวนะคะ แต่อยากกินอะไรอย่างงี้ ขนมปังหอมๆเลยค่ะ แต่สังเกตดูนะคะว่าระหว่างอาหารเม็ดกับขนมปัง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนกหรือปลาสวายนะ เขาชอบอ่ะ นะเขาชอบขนมปังนะคะ เขาไม่ชอบอาหารเม็ดเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นขนมปังถ้าเราเฟี้ยงไปหรือให้เข้าไปเนี่ย โอ้โห แย่งกันเลยค่ะ มันเพราะมันอร่อยมันหอมนะ อ้าย เห็นไหมเห็นไหม ก็ตีน้ำค่ะ ก็ตีน้ำ ชอบจังเลยค่ะ มาอยู่ตรงนี้ทีไรมีความสุขมากๆเลยค่ะ ลมเย็นๆนะคะ อยู่ตรงนี้พักนึงเดี๋ยวเราก็กลับนะคะ กลับบ้านมา ทำงานบ้านพักผ่อน นะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะเดินทางไปกินข้าวกัน กินข้าวกินหมูกระทะกันที่ร้านอาจุงม่ารามอินทรานะคะ อ่า จากตรงนี้มาเราก็มาใกล้ๆกันนะคะ ใกล้ๆกัน ก็มาให้อาหารนกต่อนะคะ ชอบที่สุดเลยคืออาหารนก ให้อาหารนก เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เทไปเท่าไหร่หวานไปเท่าไหร่ก็หมดนะคะ แต่เวลาเราให้อาหารนกนะคะ ให้อาหารนกอาหารปลาเสร็จเราต้องล้างมือล้างไม้ให้สะอาดนะคะ ก่อนเข้าบ้านเราก็ล้างเท้าล้างมือล้างไม้ให้สะอาดนะ ป้องกันเชื้อโรคนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า นะ มันมีเชื้อโรคอะไรบ้างนะ ว้าว เป็นภาพที่สวยงามมากๆนะคะ ภาพที่สวยงามมากๆเลย ดูสิคะ ก็มะหมี่เดินไปนะคะ เดินไปเอา เอาเงินหยอดตู้เพื่อจะเอาอาหารนกมาให้เพิ่มเติมนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้านกันนะ ดูสิคะ เขาแย่งกันกินนะ โอ้ เขาชอบมากเลยขนมปัง สังเกตดูนะคะ เขาชอบขนมปังมากเลยนะ มีชอบให้อาหารนกแบบ แบบ แบบให้เข้ามาจิกที่มือ มันรู้สึก เอ้ย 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 สยิว สยิว อะไรเงี้ยนะคะ นะ นกก็มาลุม มาลุมจิก ลุมจิก <laughs> แต่ก่อนจะกลับเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดสะอ้านนะคะ รู้สึกว่ามันได้ใกล้ชิดกับนกอะไรเงี้ย <laughs> อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ เราก็ออกเดินทาง ออกเดินทางไปยังนะคะ ถนนรามอินทราซอย เก้าสิบทับสองนะคะ ซึ่งเราจะไปกินหมูย่างเกาหลีร้านอาจุงม่านะคะ ซึ่งมะหมี่นั่งดูรีวิวก็พอใช้ได้นะคะ ก็อยากกินนะคะ มันมีกิมจิ มันมีสาหร่าย มันมี มันมีอะไรที่เราเกิดรู้สึกว่าอยากจะกิน อยากจะไปลองนะคะ ไกลแค่ไหนขึ้นทางด่วนไป <laughs> อะไรเงี้ย เราก็อยากไปนะคะ นะ แต่จริงๆร้านนี้ไม่ใช่นะคะ เลี้ยวผิดซอยค่ะ ต้องไปอีกประมาณ ห้าร้อยเมตรนะคะ นี่เลยร้านอาจุงม่านะคะ หมูย่างเกาหลี อาหารก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายนะคะ อาหารทะเลก็เช่น เช่น เช่นหมูกระทะทั่วไปนะคะ แต่ แต่ก็จะมี อ่า ที่หมักเป็นซอสเกาหลีไว้ให้แยกต่างหากนะคะ ก็ตามสะดวกเลยค่ะ ท่านใดชอบแบบย่างแบบเกาหลีหรือย่างแบบธรรมดาก็นี่ไก่คุณผู้ชายนะคะ เอาไก่บอนชอนมา โอ้โห น่ากินมากๆเลย แต่มะหมี่ไม่ได้กินนะคะ พี่เขาบอกว่าอร่อยมาก มะหมี่เอาอะไรนะ พุงปลาแซลมอนเนี่ยค่ะ พุงปลาแซลมอนชอบมาก อร่อย อร่อยมากๆเลย แต่มันไม่เหมาะกับย่างนะ ถ้าย่างมันจะต้องใช้ ใช้เตาย่างที่ไร้น้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะ นะ หมี่ก็เลยเอามาต้มนะคะ พุงปลาแซลมอนอร่อยมาก อ่า เข้าปากไปนี่ละลายเลยค่ะ นะ ส่วนน้ำจิ้มอันนี้นะคะ มะหมี่ไป ไปตักมาปรุงเองนะคะ รสชาติตาม ตามใจเราเลย อร่อยมาก กุ้งก็มีหลายไซส์นะคะ แต่กุ้งดองเกาหลีเนี่ยเราจะต้องสั่งเด็กเสิร์ฟแยกนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอามาให้เองนะคะ ก็จะไม่มีวางให้นะคะ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มาก <laughs> อันนี้จะเป็น อ่า รสสุดท้ายที่มะหมี่ตักมากินนะคะ <laughs> ส่วนมากมะหมี่ชอบกินผักค่ะ กินผักเยอะๆ จะได้ไม่อ้วนนะคะ ชอบกินตับนะคะ ชอบกินตับ ชอบกินปลา ชอบกินหมู หมูสามชั้นสไลด์อะไรอย่างงี้เนาะ ผักก็ชอบค่ะ ผักชอบมากเลย ที่สำคัญนะคะ ชอบกิมจินะคะ มะหมี่ตัก ตักกิมจิมาแล้วก็สาหร่ายนะคะ ชอบกินห่อกับผักกาดนะ อู้อร่อยมาก เข้ากันมากเลยค่ะ จุ้ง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  อ๋อ ต้มกุ้ง ต้มจุ้ง <laughs> ถ้าต้มเขาจะสุกไวนะคะ ต้มเสร็จแล้วก็ไปตักใส่ถ้วยแยกเอาไว้นะคะ เย็นแล้วเราค่อยแกะนะคะ อันเนี้ย <laughs> ต้องขอโทษทีนึกว่าเป็นหมูนะคะ ตักมาซะสี่ถาดเลย <laughs> เขาจะใส่ถาดไว้ในตู้แช่นะคะ เราก็ไปหยิบมา หยิบมาตามใจฉันเลย มะหมี่ก็เห็นเนื้อมันสไลด์มันสวยดีก็นึกว่ามันเป็นเนื้อหมูนะ หยิบมาสี่ถาดงานเข้าเลยค่ะ ด้วยความส่วนตัวที่ไม่กินเนื้อนะคะ พี่เก๋ก็ไม่กินเนื้อด้วยนะ สุดท้ายก็นะ <laughs> นี่ไง พอย่างเสร็จมันก็จะมีความดำนะคะ ความเข้มของสีเนื้อ ซึ่งเราก็จะรู้เลยว่าอันเนี้ยไม่ใช่หมูแล้ว มันจะเป็นเนื้อ ซึ่งเราไม่กินเนื้อแต่ก็ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้เลยนะ ก็พยายามกินให้ให้หมดนะคะ เข้าสู่ช่วงการกินแล้วนะคะ กินไม่หยุดเลยค่ะ <laughs> อร่อยมาก บอกตรงนะคะ ชอบกินกิมจิกับผักมากๆเลย สาหร่ายยิ่งชอบนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ หมูย่างกินกับกิมจิสุดยอดเลยเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดนะคะ ได้กินของที่เราชอบ ผักกาดห่อกิมจิกับหมูสามชั้น ว้าว อร่อย อืม หิวจังเลยอ่ะ ผ่านไปหนึ่งวันแล้วยังก็ยังหิวอ่ะ <laughs> อืม รับรองว่าทุกคนต้องน้ำลายใหญ่ <laughs> คำไหนคำไหนก็ไม่พลาดกิมจินะคะ สาหร่ายผสมไปด้วยนะคะ สาหร่ายอร่อยมาก อืม แซ่บหลาย <laughs> อืม คำไหนคำไหนเราก็ต้องมีผักเข้าปากไปเยอะๆนะคะ นะคะ นี่คือพุงปลาแซลมอนของเรานะคะ ที่เราต้มไว้ เอามาห่อกับผักกาดแล้วก็เข้าปากไป โอ้โห เข้ากันมาก อร่อยสุดๆไปเลย ตามด้วยกิมจินะคะ กินผักเยอะๆนะคะ กลับมาก็นะ จะได้ระบายดีๆ ไม่อ้วนด้วยนะคะ สุดยอดเลยอ่ะ อยากกินอีกอ่ะ มีโอกาสจะไปอีกนะคะ อยู่ถนนรามอินทรานะคะ ติดกับโรงพยาบาล อ่า อะไรสักอย่างนะ โรงพยาบาลก่อนถึง ก่อนถึงมอเตอร์เวย์นะ อืม พุงปลาแซลมอนต้มค่ะ อร่อยมาก อันนี้มะหมี่ไม่ได้กินเก่งนะคะ มะหมี่กินธรรมดามากเลยนะคะเนี่ย <laughs> มะหมี่ชอบกินผักค่ะ ชอบกินผักมากๆนะคะ ใครบอกว่ามะหมี่ชอบกินหมูนี่ไม่ใช่นะคะ ไม่จริง ไม่จริง <laughs> อร่อยมากๆค่ะ คำต่อคำเลยนะคะ หมูที่เขาก็เอาไปหมักซอสเกาหลีมาให้แล้วนะคะ โอ้โห กินกับผักนะคะ กินกับผักสลัด โอ้โห อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนลงมาจากภาคเหนือนะคะ เดี๋ยวจะพาไปกินนะ มีร้านในใจมากมายเลยค่ะ แต่ร้านนี้ก็ ก็ใช้ได้นะคะ ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ไม่ประทับใจอยู่อย่างหนึ่งคือ เขาเปิดเพลงเกาหลีดังไปหน่อยนะคะ เขาควรจะเปิดเพลงไทย เขาคอเบาๆนะคะ ซึ่งก็เปิดเพลงเกาหลีตลอดเลยโดยที่เราไม่ ไม่รู้เรื่องกับ กับเขาอ่ะ มันเคป๊อปเหมือนอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ชอบอ่ะ ไม่ได้เข้ากับบรรยากาศเลย เพราะส่วนมากมันเป็นคนไทยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเป็นคนไทยไปนั่งกินนะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่เสียงดังอึกกระทึกนะคะ ก็เลยต้องตัดเสียงทิ้งไปนะคะ แต่โดยรวมแล้วอาหารอร่อยมากๆค่ะ มะหมี่ก็กินไปเรื่อยๆนะคะ กินไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ แล้วก็นะ มีอะไรก็ยัดๆมันเข้าไปค่ะ <laughs> นะคะ ตบท้าย เราตบท้ายด้วยไอติมนะคะ ตบท้ายด้วยไอติมนะคะ เน้นไปทางผักเยอะๆ แต่ตบท้ายด้วยไอติม <laughs> อร่อยมากๆเลยค่ะ มื้อนี้นะคะ จ่ายไปแค่อยู่ที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบ บาทนะคะ นะ ก็กินไปเรื่อยๆ ประมาณ ใกล้ๆหกโมงเราก็กลับนะคะอืม คำโตๆกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ก็อร่อยนะคะ อร่อยกินไปเรื่อยๆนะคะ กินไปเรื่อยๆ ก็จะมีมะหมี่ตัก อ่า ผัดถั่วงอกใส่หอม ผัดถั่วงอกนี่เขาผัดใส่ซอสเกาหลีนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆเลย มันดูธรรมดานะคะ แต่มันอร่อยมากนะ ตักมาจานเล็กๆ เอามาลองกินดูก่อน โอ้โห อร่อยประทับใจนะคะ คุณผู้ชายแย่งไปกินหมดเลยวันนี้มะหมี่ก็มีถั่วงอกหนึ่งถุงนะคะ เดี๋ยวจะลองผัดดู ก็ที่บ้านก็มีซอสเทอริยากิของเกาหลีของญี่ปุ่นอยู่นะคะ หนึ่งขวด เดี๋ยวเราลองผัดดูนะคะ รสชาติจะใช้ได้หรือเปล่านะ อร่อยเหาะไปเลย ยกโป้ให้ค่ะ ยกโป้ให้เลย ก็ใกล้จะอิ่มแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าเราจะยัดเข้าไปเยอะแยะมากมายเลย ช่วงนี้อ้วนอืดไปหมดเลยนะคะ ตามด้วยพุงปลาแซลมอนเลยพุงปลาแซลมอนเราจะมีแบบต้มตุนไว้ตลอดนะคะ อื้อหือ ละลายในปากเลยทีเดียวเชียวแหละ นะคะ ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรยืดยาวมากมายนะคะ อยู่ที่การกินนะคะ การกินของเราล้วนๆเลย นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ กินอย่างมีความสุข กินอย่างไรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็คือทานผักตามไปด้วยเยอะๆนะคะ นะ ทานผักตามไปด้วยเยอะๆ มะหมี่กินเสร็จประมาณเกือบๆหกโมงนะคะ จากนั้นก็ไม่กินอะไรตามเข้าไปอีกเลยนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว อิ่มมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับมะหมี่ในการกินวันนี้ <laughs> นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่ดี ขอบคุณกำลังใจที่งดงามเสมอมานะคะ อืม บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายทุกๆท่าน